10 บาทจ้า 10 บาท Waffle ร้อนๆ 10 บาททุกชิ้น สั่ง 10 ชิ้น แถมฟรีให้อีก 1 ชิ้นเลยจ้า ลูกค้าที่กำลังผ่านไปผ่านมา แวะชมแวะชิม Waffle นุ่มๆ หอมๆ อร่อยๆ ก่อนได้นะคะ Waffle สดใหม่ หอมเนยทุกชิ้น อร่อยลิ้นทุกคำ ทำใหม่ทุกวัน เพิ่งออกจากเตาอุ่นๆ เลยจ้า 10 บาทจ้า 10 บาท Waffle ร้อนๆ 10 บาททุกชิ้น สั่ง 10 ชิ้น แถมฟรีให้อีก 1 ชิ้นเลยจ้า ชอบแบบไหนรสอะไร แวะชมแวะเลือกกันก่อนได้เลย มีให้เลือกถึง 12 ไส้กันเลยค่ะ ไส้ที่ขายดีมากก็จะมี ช็อกโกแลตหวานเข้ม รสช็อกโกแลตแท้ สังขยาหอมใบเตยแท้ๆ สตรอเบอรี่หวานอมเปรี้ยว กินแล้วสดชื่น ข้าวโพดหวาน หวานอร่อย ได้รสชาติข้าวโพดสด อัลมอนด์เคี้ยวกรุบกรุบหอมหอม และยังมีไส้ที่แนะนำพิเศษ เช่น ผลไม้รวม สดชื่นด้วยผลไม้หลากชนิด หมูหยองกลมกล่อม หอมอร่อย ฝอยทองหวานมัน สไตล์ไทยๆ เผือกหวานหอมหวาน นุ่มละมุนลิ้น วานิลาหอมเนียน สไตล์คุณหนู และรสดั้งเดิมหอมเนย หวานพอดี ทานง่าย หอมอร่อยทุกคำ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 10 ชิ้น แถมฟรีทันที 1 ชิ้น จ่ายเพียง100เดียว ประหยัดไป 10 บาทเลย จะซื้อทานเองที่นี่หรือจะห่อกลับบ้าน ฝากเพื่อน ฝากน้องๆ ฝากคุณพ่อคุณแม่ ก็อิ่มใจคนให้อิ่มท้องคนรับจ้า Waffle ของเราอบสดใหม่ตลอดวัน รับรองความอร่อยทุกคำจ้า เชิญจ้า เชิญเลยจ้า Waffle ร้อนๆ 10 บาททุกชิ้น สั่ง 10 ชิ้น แถมฟรีให้อีก 1 ชิ้นเลย จ่ายเพียง100เดียวได้ไป 11 ชิ้นเลยทีเดียว และตอนนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่กำลังแวะมาอุดหนุนด้วยนะคะ สั่งแล้วรอพนักงานอุ่นให้สักครู่นะคะ ทานร้อนๆ จะหอมเนยและอร่อยมากเป็นพิเศษเลยค่ะ และสำหรับคุณพี่ท่านไหนที่ยังไม่เคยทาน ลองแวะเข้ามาลองชิมดูก่อนได้นะคะ ลองสั่งสัก2ชิ้น ชิมดูก่อนได้เลยจ้า ถ้าเป็นน้องๆหนูๆ แนะนำเป็นไส้ช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ รับรองติดใจแน่นอน หรือถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ลองชิมไส้สังขยา หรือไส้หมูหยอง หรือจะเป็นรสดั้งเดิมดูก่อนก็ได้นะคะ จะซื้อทานเองที่นี่หรือจะห่อกลับบ้าน ก็อิ่มใจคนให้อิ่มท้องคนรับจ้า Waffle ของเราอบสดใหม่ตลอดวัน รับรองความอร่อยทุกคำจ้า คนที่เคยชิมแล้วกลับมาซื้อกลับบ้านทีละ 10 ชิ้น ทีละ 20 ชิ้น เยอะเลยนะคะ บอกว่าแถวบ้านไม่เคยมี พอได้ทานแล้วอร่อยหวานพอดีไม่เลี่ยนอย่างที่คิด แถมราคาประหยัดดีด้วย กินแล้วก็อิ่มท้องได้นานเลย เชิญจ้า เชิญเลยจ้า Waffle ร้อนๆ 10 บาททุกชิ้น สั่ง 10 ชิ้น แถมฟรีให้อีก 1 ชิ้นเลย จ่ายเพียง100เดียวได้ไป 11 ชิ้นเลยทีเดียว